ท่านครับผมสมชาย ชาญณรงค์กุล จะขออนุญาต ที่จะอภิปราย ขออนุญาตเรียกว่าไทย พี บี เอส แล้วกันนะครับเพื่อง่ายเพราะว่า ทีวีที่บ้านก็ติดอยู่ช่องเดียวคือช่องหมายเลขสาม ไม่เคยเปลี่ยนไปช่องอื่น ก็ขอชื่นชมจริงๆนะครับว่า ตั้งแต่รายงานครั้งที่แล้วที่ทางพวกเราได้มีโอกาสนำเสนอข้อคิดความเห็นในมุมมองของฐานะประชาชน ผู้รับสื่อจากท่าน ได้ได้มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปเยอะ แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก ขอชื่นชมอย่างที่ท่านกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนได้ชื่นชมไปแล้ว แต่ก็ตามนะครับก็ยังมีบางประการที่อยากจะขอเสนอความเห็นในฐานะผู้ชม และในฐานะที่ผู้ที่ชื่นชอบของความเป็นกลาง และทำหน้าที่ฐานะสื่ออย่างแท้จริง ที่มีความน่าเชื่อถือได้ และเราสามารถจะรับข้อมูลข่าวสารที่เป็นจริงได้ โดยที่ไม่มีสิ่งอื่นหรือผลประโยชน์อื่นมากระทบ ทำให้เกิดความไม่มั่นใจแต่ว่าถ้าเปิดไทย พี บี เอส น่าจะมีความน่าเชื่อถือ ท่านประธานที่เคารพครับรายการของไทย พี บี เอส เท่าที่ผมติดตามมาตลอด เป็นรายการที่ทรงคุณค่าและมีสาระและมีประโยชน์ ครั้งที่แล้วที่ผมได้เคยเสนอไปครั้งนึงนะครับว่า รายการที่เกี่ยวข้องกับการทำอาหารหรือเอาวัตถุดิบในท้องถิ่นมาทำอาหาร อยากให้มีการเพิ่มเติม แหล่งที่มาของวัตถุดิบเหล่านั้น ซึ่งขณะนี้ทางไทย พี บี เอส ก็ได้มีการปรับปรุงไปเยอะ ผมเป็นแฟนรายการอยู่หลายรายการนะครับไม่ว่าเรื่อง Cook Culture เรื่องของดูให้รู้ เรื่องของจากรากสู่เราแม้แต่สารพันบ้านทุ่งและกินอยู่คือซึ่งเป็นสารคดีที่นำเอาสิ่งที่อยู่ในท้องถิ่นนำมาเสนอให้กับสาธารณะ ที่ที่อยากจะเพิ่มเติมในบางประการนะครับก็คือว่า ในการดำเนินการรายการเหล่านั้นเนี่ยอย่างเช่นรายการรากจากรากสู่เรา ซึ่งเป็นรายการที่ที่สะท้อนให้เห็นความเป็นตัวตนของคนไทย โดยยิ่งในบางวัฒนธรรมบางพื้นถิ่นบางท้องที่ อยากให้เห็นก็คือว่าลักษณะของการความหลากหลายของการประกอบเป็นประเทศไทยหรือคนไทยที่มีต่างถิ่นต่างชาติพันธุ์ต่างรูปแบบ ถ้าจะสามารถจำแนกหรือดำเนินการเอามาสู่เผยแพร่ได้อย่างเป็นระบบเนี่ยจะเกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้นนะครับผมขออนุญาตที่จะนำเสนอประการหนึ่ง ประการที่สองในการที่ผมจะท่านเอ่ยชื่อไว้นะครับเช่นรายการมหาอำนาจบ้านนา ซึ่งพยายามนำเสนอรูปแบบง่ายๆความเข้าใจง่ายพิธีกรเราไปคลุกกับชาวบ้าน สิ่งที่นำเสนอคือความภูมิใจในสิ่งที่ชุมชนมี แต่ที่อยากเห็นก็คือคุณค่าของชุมชนเองและแต่ละชุมชนนั้นที่พูดถึงหรือหยิบประเด็นที่รายการนำมาเสนอ มันจะเป็นประโยชน์ยิ่งขึ้นถ้าสามารถที่จะจำแนกเนื้อหาหรือเรื่องราวต่างๆที่นำมาเสนอนั้นเนี่ยชุมชนได้มีความภาคภูมิใจนำเสนออย่างไรบ้าง ไม่ใช่เพื่อการเตรียมการรองรับการเป็นซอฟต์พาวเวอร์หรือเป็นสิ่งที่ชุมชนสร้างมูลค่าด้วยตัวเขาเองก็ตาม มันน่าจะดีขึ้นถ้า เพิ่มเนื้อหาเป็นประโยชน์ตรงนี้มากขึ้นไป ประการถัดมาที่ผมขออนุญาตจะมีส่วนในการนำเสนอก็คือ ที่ท่านเสนอมาแล้วนะครับรายการ Policy Watch ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากที่ให้พี่น้องประชาชนมาติดตาม แต่ที่จะเป็นประโยชน์มากขึ้นคือผลกระทบของ Policy แต่ละ Policy นั้นน่าจะมีการวิเคราะห์เพิ่มเติม ต่อการพัฒนาสังคมและความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน อีกลักษณะรายการหนึ่งที่ผมติดตามของไทย พี บี เอส มากก็คือรายการกีฬาข่าวกีฬา ซึ่งอาจจะแตกต่างกับช่องอื่น แต่ที่ผมอยากเห็นและน่าจะไปนำไปสู่การให้ข้อคิดกับประชาชนได้คือการวิเคราะห์เพิ่มเติมไม่ใช่แค่รายงานผล การรายงานผลนั้นเอาที่ไหนข้อมูลจากไหนก็ได้ แต่การวิเคราะห์ผลที่เกิดผลกระทบที่มันเกิด อย่างวันนี้เนี่ยเราอยากเห็นฟุตบอลไทยเราไปโอลิมปิกอยากเห็นไปนู่นไปนี่แต่ถ้ามันไปไม่ถึงสักที มันเป็นด้วยเหตุใดต่างๆเหล่านี้ความถนัดของไทย พี บี เอส น่าจะมีมากกว่า ที่ผมชื่นชอบอีกรายการก็คือการที่เราส่งเจ้าที่ของเราหรือนักข่าวหรือเจ้าที่เนี่ย ไปคลุกกับชาวบ้านแล้วรับฟังความเห็นชาวบ้านแล้วส่งกลับขึ้นมาเพื่อกำหนดแนวทางการขับเคลื่อน ผมขออนุญาตมีข้อเสนอสองสามประการ นะครับข้อที่หนึ่ง การทำรายการข่าวของรายการของข่าวเฉพาะยิ่งของไทย พี บี เอส เนี่ย ต้องเรียนตรงว่าผมแทบจะไม่ดูข่าวแล้วตอนนี้ เพราะว่าข่าวในบางเรื่องเนี่ยท่านท่านลึกหรือให้เวลามากเกินไป เชิญผู้เชี่ยวชาญหรือผู้รู้ซึ่งมานำเสนอความเห็นอาจจะตรงหรือเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ตามความเห็นที่แตกต่าง แต่บางครั้งในบางประเด็นท่านท่านนานเกินไปหรือใช้เวลากับเรื่องเรื่องนั้นมากเกินไปทำให้ ทำให้เราเสียเวลาต้องบอกตรงนะครับประการที่สอง ผมอยากให้ช่องไทย พี บี เอส เนี่ยเพิ่มสารคดีให้มากขึ้น เพราะว่าจะอยู่ดึกนะครับหลังเที่ยงคืนไปแล้วหรือเที่ยงคืนเนี่ยการนำเรื่องราวต่างๆมาฉายวนผมเข้าใจการบริหารสถานี แต่การวนวนซ้ำแล้วซ้ำเล่าผมดูรายการที่นี่ประเทศไทยหรืออะไรแค่นี้ ที่คุณเปอร์เขาเดินไปเดินมาเนี่ยเดินไป เกือบทุกครั้งทุกครั้งวนทุกที อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ ประเด็นถัดมาที่ผมอยากจะมีข้อเสนอทางทางไทย พี บี เอส เพื่อที่ ผมเองจะได้ประโยชน์หรือพี่น้องประชาชนได้ประโยชน์มากขึ้นคือ รายการข่าวนักข่าวพลเมือง อยากเห็นข่าวลักษณะมากขึ้น ในลักษณะที่ไม่ใช่แค่รายงานข่าวอย่างเดียวจากนักข่าวพลเมืองที่ไปทำแต่อยากเห็นการรายการข่าวที่เป็นนักข่าวพลเมืองแล้ววิเคราะห์ในมุมมองของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในท้องถิ่นตรงนั้นต่อเรื่องหรือประเด็นที่เขาประสบอยู่ อย่างเช่นรายงานข่าวที่พบมาเนี่ยเป็นการรายงานสิ่งที่มันเกิดขึ้น แต่อาจจะต้องเพิ่มประเด็นจุดที่ในมุมมองของเขาสื่อหรือประชาชนหรือคนที่เขาทำตรงนั้นเนี่ยว่าเขามุมมองยังไงถ้าแบบนี้ผมว่าจะทำให้รายการนี้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น แต่ขออนุญาตอีกรายการหนึ่งนะครับที่ผมก็ตามอยู่ทุกวันแม้ว่าจะเปลี่ยนเวลาแล้วก็ตาม คือคุยให้คิด เป็นอีกรายการหนึ่งผมคิดว่า ช่องนี้ทำได้ดีและเปิดโอกาสให้คนคิดต่างมานั่งคิดแต่เขาคุยแล้วเราคิดเองเราฟังเองจะเป็นประโยชน์มากขึ้น สุดท้ายผมอยากจะ เพิ่มเติมขอไทย พี บี เอส นะครับว่าในฐานะ แฟนช่องนี้แล้วก็ดูช่องนี้มาตลอดแล้วก็อยากเห็นในฐานะที่ ทำหน้าที่ตรงนี้ในการที่นำเสนอสะท้อนภาพของผู้รับรายการนี้รับสื่อจากทางไทย พี บี เอส มาก็คือ ในเรื่องการทำสารคดี ที่เป็นสารคดีของเราเอง ไม่ใช่สารคดีที่ซื้อมาเผยแพร่ สารคดีที่คนไทยหรือว่านัก ทำเรื่องนี้ แล้วก็เรื่องราวที่เปลี่ยนกับของประเทศไทยให้มากขึ้นรากเหง้าของประเทศไทยให้มากขึ้น ลักษณะสารคดี น่าจะเป็นประโยชน์มากขึ้นผมได้ไปดูรายการที่เราไปท่องเที่ยวไหนต่อไหนเราทำสารคดียาวมากใช้เวลาเยอะในการนำเสนอแต่สารคดีที่เดินทางในประเทศไทยท่องเที่ยวประเทศไทยแล้วขุดค้นหรือเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยจากรากสู่เราเรื่องต่างๆพอได้แต่ว่าเรื่องที่เป็นสารคดีเฉพาะเรื่องเนี่ยผมคิดว่าถ้าหากเพิ่มจะเป็นคุณูปการให้กับคนไทยรับรู้รับทราบเรื่องราวต่างๆครับท่านประธานครับผมคงใช้เวลาแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ